สบายดีทานซุ่มมื้อนี้กะมาพบกับน้องรัดเนาะที่น้องรัดตื่นเุมื้อนี้กะว่าสิทําอิดคิดว่าสิเมือ่อจักอยงแล้วสิเมื่อเสอเลยเนาะบัดน,นี้บ่ได้เอื้อยโทรมาใส่บาไปกินป้าอยู่ปทุมพอรอยู่เมืองปทุมพรบ,บ้านอีกลางของน้องรัดเนาะกะเลยว่าเออกะสิป้าพาเขาอยูน่นี่ไปกินอยู่พุ่นก่อนโอกาสหน้าจะสิมาใหม่กะ เดี๋ยกับเฝ้าแน่นะเพระาะว่าวันไหนอยู่บนกะเห็ดของค้ายไปค้ายอยู่วัดอยู่าศาสนาคิดเนาะกะน้องดัดว่าสีออกมาเลยเนาะเดี๋ยวไปพบกันอยู่บนอีกเนาะไปแม่ชิมเมบวายได้นี่แม่ขอสั่งนี่เม,นเ,มนมเมื่ออะไรดูกเอ้ยชิบวายในบอเพื่อเติมน้ำมันแม <c oughs> <c oughs> ่น้ำมันดถ เตเด้ก่เดกหมนมนได้่ไดรนอนคณะอไรเกจันบอก่าบานเ่พาอบพูดวันตเกาวไปเน่ไปิหนึ่มตงมีประเวณดอกแล้วเป็นเพนเจ็านดะนั่งพูดว่าถ้าเอื้อยเนี่ยันจะสีเทนีเม็ดขีไม้บอกตามวัดขีมวนดอกชาเี้ไม่ ທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາກໍມາຮອດເືອນຂອງນ້ອງດາດຊິວ່າຢູ່ປະທຸພອນໂອ້ເມື່ອຍແຮງແທນມາເຕະດຸອ້ຄຸດູ້ກວດຄນລົດໄວທ່ົໄມນມາບດ່ເົືມືອງເາກະີມາືອງກ່ມ່ົຈອມລດຈົຂກ พอลองกินหอีเดียบร่อยะมาเป็ดแนวนี้อันนี้ผมไมยังดอกระวังแคเด้อม่แต่แบ่นั้นนะอะไรกปิทนี่ตื่น้หเอานีลงแกบว่าแกัวเป็ดเอาหนึแมเอาำกัลเอาำกัน ไปแล้วไปแล้วแลนบูเลยโดนแกถข้าวคีขัไปอีกน้อยหนึ่งกระหอดตัวอีกป่ะกระเบอตัวน้ำ กน,กกนกเยจะกระง่มไปน้ำหนามด้วยนั่นมาเกี่วทั้งแท้แจงเลยนนนเ,ยเยยลนาะห่างเขา่พี่ส้มนี่นะตอนการอดถาตอเขาไปสอนป้าเอากะติดไฟถาลงแล้วไปติดแล้วมันบลูแล้วมันมันบดติด ก็เลยให้ราซาไปตีแทนและขนลงคนปลาต่อตลอดพบอกครัวเอาปลากินเป็นไมงมไลาเลยไปหาไข่บดแดงก่อนเอาหามาใส่ยังจำโตมันกับพ่อเลยจะไปหาไข่แล้วเชยวเชียเนี่ยเด็กางไปฮุบเอาด้วยทองหยางเด้กทองอย่าง ทุกอย่างผักเลยเขาเอือยเงี่าดเป็ดชลัดเป็ดชลัดดีกินไม่ินเลยมาตียืมแล้พานเด้อยืมแล้อสงนะไเลเกือบเขาไปได้ลยดีใส่ปนวนงเดี๋ยดเป็นเน่าเจอดแต่เกิดเป็ดลาจอดไปนี่นะ สในนส่บัตรแม่กันบอกกินน่มาเลกกน้อยะอดแกลกวดเลยมันผักพรอุ้งซี่ไม่ช่บเลยในะนำจะเอาใหม่หน่อยเสียบตัวหน่อยใหม่ใหญ่เสียบเาต้องเล่นอ <c oughs> น้านช่องมาคุณใส่อีกอีกเด้นี่ยท <c oughs> ัวหกช่องเรื่องระบบหนามหักสองโอนม่ได้สิเจ็สิเจ็ดม่นช่บเย เดตัวไงถองเด็ตัวเด้ทอนห้าคันสองอีกนี่นอีกถอกกำยังไหม่ถอกวายวายูณให้มึงเย็นกายเลยอ่อีกวายเห็นว่าแม่นอัน้อกันตาตี้สองจหนึ่งอีกบเหมดอกติ กระดังขางผนพดได้ผลได้มงมมีขาเนาะขาขำมันเนียงมากกว่าฮานาิตกเดอะซึวทิบุ่มมี่ขาโอ้คือม่บ่ขาวขายในห้องรลายนี่ ยุใส่อะคือเป็นอีกได้ฮัน <c oughs> <c oughs> คืออีกได้ฮัน <c oughs> ไม่รอดหวานเลย ยังสวดอยู่ <c ười> ลืมโอ้ oh, มุมีี้ดอดิเ yeah! ว,ว,ว้นนวเยอะเยอะใหญ่ก่าดิเพราะว่าฝนนั่นฝนดอแสกเขี้ยวน่อสซีเนาะเพราะว่าเจ้าฝนดอ เอาเคื่อนแก้วหวานยูไม่ถวยใส่บ่เนี่ยมอว้ยวายใสฟ้าดยตัดกระตุกและใส่ถอสหรับคลิปนี้เขาก็จะจบคลิปนี้ยอแกวแวแก้ว้วมกกกกกบา้กก้วแ้ว นี่นะไหนยังมาเที <g> ่ยงยงออกอนี <t> ่ม <g> ัน oh, ส <g> ีบองามัน <g> สีก <g> ิ่วฮะโก่งผมนะบอให้พูดเอาจะไปของไฟกันแถบนี้ะเิบงตั้งแตเบลงมันนจะเกียวในกลางเงี้ยคนได้ถ้าเราไมนจะขูดเอาบอแมนได้เฟินทันหลก Here, play it, play it. เอาปิดเียไปในยที่นี่เอาเนาะท่านผู้ชมมัอนี้เห่ากับกินเขา่าไปทีบเรียบร้อ,รอ,อยเนาะนางตาก็อยากอยากปุกย่านนางตาย่านนางตาเนาะอยากปุกเมตตาเนาะกะกะยังเอียงเดี่กะชิพากันเนอนอนนอนลินเนาะไอ้เพิ่นนึงไอ้เพินนเ่นลงไปหาป,ป่าโตเนาะเห่ากับนั่นอนท่าเพิ่นนะ อีกแค่ข้าก็คือสิไธ้ครับอีกแค่น้อยเนาะเพราะเขาก็มีนัดมือนี่นัดอยู่ไสอีกอ้าวมี่ใช่อะไรจะคลองยุพีเอากาโอ้โซคาเขาอีกแล้วฮะขาไอซีดอกเขาแย่นั่งสติกนั่งกระติกบั่กระติกกระทุนงามกระทุน ันสติ๊กบานนึงบ่ทุนงั้นมึงก็สะทุนบ่แฮงอันนี้ก็ทุนอันนี้นี่ถุยสะทุนเฮาก็บ่๊มมีไลน์นาะมื้อนี้เฮาก็สิได้มาลาปิดคลิปเนาะจบคลิปไวเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเอาแม่นบ่จะสิเมื่อเลยบ่อืมเออแล้วบาย